ใครที่เล่นบอลแล้วเพื่อนไม่ส่งบอลให้นะครับ มันมาจากปัจจัย 3 ข้อนี้ ข้อแรกคือเพื่อนไม่เห็นเรา เพื่อนไม่เห็นเรานะครับ มันคือเรื่องจริง มันคือสิ่งที่แบบ สิ่งที่ยังไงยังไงเราก็ไม่ได้บอลแน่ๆ เพราะว่าเพื่อนอ่ะไม่เห็นเรา เพื่อนอาจจะอยากส่งบอลให้เรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เห็นสุดท้ายก็คือเขาก็ไม่ส่งให้ ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ข้อแรก แล้วเราต้องทำยังไง เราก็ทำให้เพื่อนเห็นเรา เราต้องทำไงครับ แสดงท่าทาง เรียกเพื่อน อยู่ในที่ว่างที่แบบที่เพื่อนสามารถเห็นเราได้อะนึกออกป่ะ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องเรียกเพื่อน แค่นี้เราก็ได้บอลแล้วนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีรายละเอียดใช่ไหมแบบ อ๋อพี่ผมทำอย่างนั้นแล้วเพื่อนไม่ยอมส่งให้นู่นนี่นั่นเพื่อนเห็นแล้วแต่ไม่ยอมส่ง มันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีก มันจึงนำมาสู่ข้อ2 คือ เพื่อนไม่มั่นใจว่าเขาจะส่งบอลมาให้เราได้หรือเปล่า เพื่อนเห็นแล้วนะครับ เพื่อนเห็นเราแล้ว แต่เขาอ่ะไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะส่งบอลให้เรา เขาอาจจะเห็นคู่ต่อสู้อยู่รอบๆตัวเรา แบบประกบเราอยู่อะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็น หรือว่าพื้นที่เราอยู่มันแบบ มันไม่โล่งพออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราแบบเฮ้ยมันโล่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจนะว่าความคิดของเรากับเพื่อนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน การตัดสินใจก็ต่างกันนะครับ เราจะบอกเอ้ยมันต้องส่งดิ มันต้องแบบ มันว่างแล้วมันทำไมไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเขามองเห็นว่ามันส่งไม่ได้ไง เพื่อนเขาเห็นว่ามันไม่ว่าง โอเคป่ะ ดังนั้นน่ะ เราต้องทำให้เพื่อนมั่นใจ เราอาจจะไปคุยกับเพื่อน เราอาจจะแบบทำท่าทางว่าเฮ้ยส่งได้นะ ส่งได้จริงๆ มา ส่งมาเลย โอเคไหมครับ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มานะว่านอกจากจะเรียกเพื่อนทำท่าทางอยู่ในที่ว่างแล้วเนี่ย เราต้องแสดงให้เห็นว่าเพื่อนสามารถส่งบอลมาให้เราได้ เราต้องทำให้เพื่อนมั่นใจนะครับว่าเขาจะส่งบอลให้เราและเราไม่เสียบอล แล้วเราสามารถได้บอลแล้วเล่นต่อได้สบาย เพราะถ้าเกิดเราได้บอลแล้วเสียบอล เพื่อนก็จะไม่มั่นใจอีกนะแบบ คือนอกป่ะ นี่ยังไม่นับรวมแบบคนอื่นเขาว่าเพื่อนนะครับว่าแบบบอกแล้วไงให้ส่งแรงๆหรือว่าส่งให้ตรงๆส่งให้แม่นหน่อยอะไรเงี้ยคือนอกไหมมันเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจความคิดจิตใจของเพื่อนแบบคราวต่อไปก็คงไม่มั่นใจแล้วอะไรเงี้ยส่งไปก็โดนด่าอย่างเงี้ยเหมือนเราอะถูกป่ะสมมุติว่าเราส่งบอลแล้วมีคนบอกเราเฮ้ยบอกให้ส่งให้ตรงๆไงบอกให้แม่นดิส่งให้แม่นๆดิอะไรอย่างเงี้ยส่งเหม็นตรงเลยไม่ต้องส่งดีกว่าอะไรเงี้ยคือเนาะว่ะแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วอะว่าแบบคราวต่อไปที่เราส่งบอลเล่นบอลมันจะเป็นยังไงมันจะมั่นใจไหมอะผมบอกนะว่าเราต้องพยายามเข้าใจความคิดของเพื่อนด้วย เพื่อนเขาก็อยากเล่นบอลเก่งเขาก็ไม่อยากมีปัญหาแบบ เล่นบอลพลาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ฝึกมาหรือว่าฝึกมาน้อยไม่ได้ฝึกสถานการณ์นั้นมา มันก็เลยโดนเล่นงานนะครับ ดังนั้นต้องเข้าใจเพื่อน และอย่างที่สามนะครับอย่างสุดท้ายเลยที่แบบเพื่อนไม่ส่งบอลให้เราอ่ะ มันคือการที่เพื่อนเราอ่ะเล่นบอลไม่เก่ง จะซ้อมน้อยไม่ได้ซ้อม มือใหม่อะไรเงี้ยมือใหม่เล่นบอลอะไรเงี้ย เราต้องเข้าใจเขานะครับ เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพื่อนเราอ่ะที่มาเล่นบอลบางทีเขาแค่แบบได้เตะบอลได้สนุกได้แบบ วิ่งในสนามหญ้าอะไรก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย สำหรับบางคนนะครับอาจจะแบบต้องชนะได้แชมป์ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สำหรับเพื่อนเขาอาจจะแบบแค่แบบเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ย โอเคป่ะ หรือแม้แต่ตัวเรานะครับที่อาจจะโดนคนอื่นว่าอย่างเงี้ย เราต้องชัดเจนในตัวเองว่าเราเล่นบอลเพื่ออะไร ถ้าเราเล่นบอลเพื่อที่สนุกสนานแบบออกกำลังกายอย่างเดียวอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบ เล่นๆก็ได้แพ้ก็ได้ชนะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขอแค่แบบได้เตะบอลถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบเป้าหมายสูงอยากแบบนักบอลอาชีพนักบอลเก่งๆอย่างเงี้ย มาตรฐานก็จะถูกยกระดับขึ้นมา เราจะต้องแบบพลาดให้น้อยลง ทำให้ดีขึ้นคือนอกไหมมันเป็นไปได้ยากที่เราจะไม่พลาดอ่ะ ประเด็นคือพอพลาดแล้วไงต่อ พลาดแล้วทุกคนก็จะแบบนั่นแหละ เจอเรื่องราวไม่ดีต่างๆคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ผมถึงบอกนะว่าไม่ต้องไปสนใจ เราก็แค่แบบ เล่นบอล แล้วก็ทำให้ดีขึ้นเล่นบอลแล้วก็ทำให้ดีขึ้นมันมีแค่นั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นบอลนะครับแล้วแบบเพื่อนไม่ส่งบอลให้ก็ไปเช็ค3ข้อนี้ อย่างแรกอะ เราได้เรียกเพื่อนไหม เราได้ทำท่าทางแสดงให้เพื่อนเห็นไหมครับว่า เพื่อนสามารถส่งบอลให้เราได้ และอย่างที่สองอะคือบางทีเพื่อนเราอะ อยากจะส่งบอลให้เราเห็นเราแล้วแต่ไม่มั่นใจ ดังนั้นเราก็ต้องทำท่าทาง แสดงให้เพื่อนเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเขาสามารถส่งบอลให้เราได้ และอย่างที่สามนั่นก็คือต้องเข้าใจเพื่อนนะครับ เพื่อนเราอ่ะบางทีก็เล่นบอลไม่เก่ง เขาก็อยากจะแบบเล่นบอลให้ดีที่สุดแหละแต่ด้วยความที่ว่าเขา มาจากแบบเขาเนี่ยพื้นฐานต่างกัน เราก็ต้องเข้าใจเขาและช่วยเขาโอเคไหม เขามาฟุตบอลเล่นเป็นทีมก็ตรงนี้แหละ ไม่ใช่หมายความว่าแบบทุกคนต้องได้บอล ทุกคนต้องแบบ เขาเรียกว่าไง ต้องแบบ ช่วยกันเล่น หลายคนเข้าใจผิดกันนะครับ มันคือการที่แบบคอยช่วยกันในไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็ตาม นึกออกปะ หลายคนคิดว่าเล่นเป็นทีมคือแบบเอาส่งให้กันและกัน แบบว่าไงอย่าเลี้ยงคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่ มันคือการที่แบบยอมรับในข้อดีข้อเสียของแต่ละคนน่ะ แล้วก็มาคอยเติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ โดยที่ไม่ไร้ซึ่งข้อตำหนิหรือว่ากันว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมอย่างนี้บอกแล้วไงลงเอ้ยไม่เก่งเลยไม่อยากเล่นเลยอย่างเงี้ยคือน้องไหม นั่นหมายความว่าอะไรรู้ป่ะนั่นหมายความว่าแบบ เขาไม่เข้าใจความเป็นทีมใครที่เจอคนพูดแบบนี้นะครับแบบ ไปเล่นคนเดียวไหม หรือว่าแบบ บอกแล้วไงให้เล่นเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะครับเรื่องของเขา เราไปสนใจแล้วก็มาหนักหัวเราอะ แล้วก็โดนอีกอะ แล้วก็กังวลอีกอะ กลายเป็นเราที่เจ็บตัว มีหลายคนเลิกเล่นบอลเพราะเรื่องแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย จำกฎข้อแรกของการเล่นบอลให้ดี เล่นบอลให้สนุกโอเคไหม ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง